ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านเลยนะคะ ก็หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปก็นานพอสมควรแล้วเนาะ วันนี้ก็จะมาแอดจะมาสอนสูตรคำนวณหวยดาวโจนส์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าสูตรคำนวณหวยดาวโจนส์วันนี้แอดจะมาสอนสูตรไหน ก็ วันนี้นะคะจะมาสอนหาเลขสองตัวล่างนะคะ ก็เรามาหาสองตัวล่างกันก็คือ ก็นำผล นำผลรอบล่าสุดนะคะ ก็แอดจะยกเอาเก้าสามเจ็ดหกศูนย์ก็เป็นผลของวันที่เจ็ด เป็นผลของวันที่เจ็ดนะคะ ค่ะ เราก็จากนั้นก็นำสองตัวล่าง ก็คือหกศูนย์ค่ะ เรานำมาบวกกันนะคะ ก็นำหกบวกศูนย์ค่ะ จะเท่ากับหก จากนั้นนะคะ นำหกนำหกมาเป็นตัวตั้งแล้วให้นับเพิ่ม เราให้นับเพิ่มอีกสองหลัก อ่า ก็จะได้เลขนะคะ หกเป็นตัวตั้งเนาะ แล้วก็นับเจ็ด นับแปด แล้วก็ให้นำหกเหมือนเดิม บวกห้า ก็จะเท่าเข้ากับสิบเอ็ด เอาตัวท้าย เราเอาตัวท้ายนะคะ ตัวนี้ไม่เอานะ ตัดทิ้ง ก็นำหนึ่งนะคะ มาเป็นตัวตั้ง แล้วก็นับเพิ่ม ตัวนี้เราจะนับเพิ่มอีกสามหลักนะคะ นับเพิ่มอีกสามหลักเนาะ ก็จะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นให้นำเลข เลข ทั้งหมด ให้นำเลขทั้งหมดมารวมกันก็คือ ตัวนี้นะคะ ที่เราได้ เราจะได้เลข ทั้งหมด หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะได้เลขทั้งหมดเจ็ดตัว นำมาวิน กันนะคะ แล้วก็นำเลขอันนี้มาวินกัน จะได้เลขทั้งหมด ค่ะ เราจะได้เลขทั้งหมดนะคะ เลขทั้งหมดนี้คือ สี่สิบเก้า ชุด ค่ะ เลขทั้งหมดจะ สี่สิบเก้า ชุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลกันนะคะ ผลของวันที่แปด และผล วันที่แปด ผลวันที่แปดนะคะ ออก ห้า เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด ก็ในนี้มีหก หก เจ็ด นะคะ เล่นเฉพาะล่างนะ ไม่ต้องกดบนนะคะ เล่นเฉพาะล่าง ก็สูตรนี้นะคะ ที่เราเล่นนี่โอกาสถูกนี่ก็คือเยอะมากนะคะ แล้วก็ทุนก็ สี่สิบเก้า บาท ก็กำไรก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะคะ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบหุ้นนะคะ แล้วก็ชื่นชอบหวยดาวโจนส์ก็ ใครที่เข้ามาแล้วก็แอดมินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลย หรืออยากให้ทำคลิปไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ดาวโจนส์ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ ใครที่เข้ามาก็ของเราก็เอานำผลล่าสุดมาทำแบบที่แอดให้ทำเลย ใครที่สงสัยอะไรก็สามารถแอดไลน์มาปรึกษาแอดมินได้นะคะ ที่ไอไอไอเดี๋ยวแอดทิ้ง ไอ ดี ให้นะคะ ค่ะ ไอ ดี จะอยู่ด้านล่างคลิปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ เฮงๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ